ไม่ยกซ้อนกันนะครับ เอามาตั้งไว้ตรงนี้ครับ เดี๋ยว มีผู้ นะครับเจ้าพิธีนั้นจะได้จัดนะครับจัดเรียงตามลำดับนะฮะ จะเป็นลำดับไปนะครับ หมูเห็ดเป็ดไก่นะครับของคาวของหวานเนาะ เดี๋ยวยกมาก่อนยกขึ้นมาก่อนครับแล้วเดี๋ยวนะครับเจ้าพิธีก็จะเป็นคนจัดนะครับ
หนูแยกอยู่สอง หายายมันดิ หาย่ามัน
โตแล้วพ่อไม่ว่าแล้ว
พ่อไม่ว่าแล้ว
ช่วงนี้เจ้าสาวยังไม่มาเจ้าบ่าวจ๋า ทำไงดีตะโกนดังๆเลย เจ้าสาวอยู่ไหนตามหานะครับแนะชี้แนะไม่ได้จริงๆนะครับห้องเยอะ เนาะถ้าเป็นที่บ้านก็คงจะเดินดิ่งได้อันนี้ไม่รู้จริงๆนะครับเป็นความลับ ถ้าอยากจะได้เจ้าสาวก็ต้องค้นหากัน ตามระเบียบ นะอยู่กันต้องไกลยังหากันเจอเฮ้ยวันนี้อยู่ที่เดียวกันหาไม่เจอให้มันรู้ไป นะอยู่คนละเขตละแดนยังหาไม่เจอเลย วันนี้ อยู่ใน บ้านเรือนทองอันเดียวกันเนี้ย เอา แล้วครับเจ้าบ่าวเราต้องใช้พละกำลังแล้วนะฮะวันนี้เอา จะผ่านประตูได้นี่ ไหวไหมเอ่ย โอ้โห โดนทดสอบกำลังเอาตะโกนให้ดัง